โรงเรียนวัดคีรีวงศ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางจิรพันธ์ สิกขวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคีรีวงศ์ โครงงานสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน CIP เรื่องถุงผ้า Ecoprint ชั้นอนุบาล สอง โรงเรียนวัดคีรีวงศ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขตหนึ่ง จุดเริ่มต้นในการทำนวัตกรรมถุงผ้า พิมพ์ลายด้วยใบไม้ดอกไม้ เกิดจากบริเวณโดยรอบโรงเรียนชุมชน มีขยะที่เป็นถุงพลาสติกจำนวนมาก ซึ่งถุงพลาสติกเป็นขยะที่ใช้เวลาในการย่อยสลายนานหลายร้อยปี และการกำจัดถุงพลาสติกของคนในชุมชนจะกำจัดโดยการเผา ซึ่งจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนในชุมชน เด็กๆ จึงเกิดความคิดอยากใช้ถุงผ้า เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกขณะไปซื้อของเด็กและครู จึงคิดและหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำถุงผ้าเป็นของตนเอง ออกแบบลวดลาย พิมพ์ลายถุงผ้าด้วยตนเองที่เหมาะสมกับวัย สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เด็กๆ ในห้องจึงลงความคิดเห็นว่าจะทำถุงผ้า โดยพิมพ์ลายจากใบไม้และดอกไม้ที่มีอยู่ในโรงเรียน เนื่องจากมีต้นไม้จำนวนหลายชนิดที่มีใบไม้รูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน มีทั้งไม้ยืนต้น ไม้ดอก สีสันสวยงาม อีกทั้งได้รู้จักการใช้สีจากธรรมชาติ จึงเป็นการจุดประกายความคิดให้กับทางชั้นอนุบาล สอง ควรนำถุงผ้ามาพิมพ์ลายจากใบไม้ ดอกไม้ มาดัดแปลงเป็นนวัตกรรมตัวอื่น นั่นก็คือนวัตกรรมถุงผ้า Ecoprint โดยใช้กระบวนการ Learning Process หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน การทดสอบระดับความคิดของนักเรียน ก่อนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือดังนี้ แผนผัง Spidergram ขั้นที่ สอง คิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ หมายถึง การให้นักเรียนได้ฝึกการสังเกตปัญหา หรือสิ่งที่ต้องการพัฒนาจากการสำรวจสถานที่ หรือสิ่งที่สนใจทั้งในความเป็นจริงและคลิปวิดีโอ ขั้นที่ สาม ร่วมมือกันเขียนแผนกับผู้เรียน นักเรียนวางแผนการจัดการเรียนรู้โดยนำความสนใจของผู้เรียนมาเป็นโครงสร้างหลักในการเขียนแผน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดสิ่งต่างๆ ที่ต้องการเรียนรู้อย่างมีเหตุผล ขั้นที่ สี่ จัดการเรียนรู้ ขั้นตอนในการลงมือปฏิบัติสร้างชิ้นงาน โดยใช้กระบวนการพัฒนาห้องเรียนประสิทธิภาพสูง ผลิตชิ้นงานของตนเองจนสำเร็จและมีคุณภาพ เริ่มจากเด็กเดินสำรวจใบไม้บริเวณรอบๆโรงเรียน แล้วให้เก็บใบไม้ที่เด็กสนใจมาหนึ่งใบ จากนั้นนำใบไม้ที่ได้มาสังเกตรูปร่างลักษณะของใบไม้แต่ละใบ แบ่งกลุ่มเพื่อทำชิ้นงานของตนเอง โดยแต่ละกลุ่มพูดคุย ตกลงกันว่าจะใช้ใบไม้ชนิดใดมาทำชิ้นงาน เริ่มจากกลุ่มที่ หนึ่ง เลือกใบโพธิ์มาทำ Ecoprint ครูคอยให้คำแนะนำ จากนั้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติเอง กลุ่มที่สอง เลือกใบชบาในการทำ Ecoprint เด็กๆ สนุกสนานเมื่อได้ลงมือทำชิ้นงานด้วยตนเอง กลุ่มที่สาม เลือกใบขี้เหล็กในการทำ Ecoprint เป็นของตนเอง จากนั้นแต่ละกลุ่มนำดอกไม้ที่มีอยู่บริเวณรอบๆโรงเรียนมาตกแต่งถุงผ้าของกลุ่มตนเองให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น ขั้นที่ห้า ผู้เรียนประเมินตนเอง นักเรียนทำการประเมินตนเอง ทำแบบสอบถามเปรียบเทียบการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ก่อนจัดกิจกรรมและหลังจัดกิจกรรม ขั้นที่หก ชวนคิดต่อยอด สะท้อนคิดเกี่ยวกับคุณค่าผลงานของตนเอง และปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างทำกิจกรรม นำมาแก้ไข และคิดต่อยอดเพื่อพัฒนานวัตกรรมให้ดีขึ้นหรือแปลกใหม่ขึ้น
เอาไปใส่ขวด บัว กระเป๋าเอาไว้ไปตลาดครับ เอาไว้ไป โลตัสเอาไว้ไป เอาไว้ไปเซเว่นครับ
เด็กๆ นำชิ้นงานออกมานำเสนอและจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจในงานเปิดบ้านวิชาการ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการในครั้งนี้ ทำให้เด็กได้รู้จักการนำวัสดุที่มีอยู่ในชุมชนมาทำชิ้นงานให้เกิดประโยชน์ เพิ่มมูลค่าของวัสดุท้องถิ่น ได้เรียนรู้ทักษะชีวิต การทำงานที่มีระบบขั้นตอน มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เหมาะสมตามวัย ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงานในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ